ราศีลัคนาราศีมิถุนครับในช่วงครึ่งเดือนหลังสิงหาคมนะครับถือว่าในช่วงนี้นะฮะมีมุมที่จะนะกินชาบูหมูกระทะนะเยอะเป็นนิดนึงนะครับนะช่วงนี้นะฮะชาวราศีลัคนาราศีนี้ฮะมีโอกาสน้ำหนักขึ้นได้นะครับบางทีปุ๊บเนี่ยนะไม่อยากจะไปเลยไม่อยากจะไปเลยเพื่อนชวนไปนะชาบูหมูกระทะนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยอาจารย์ก็นั่งดูปุ๊บเนี่ยนะปัดนะไปเรื่อยๆปุ๊บโอ้โหมันมีบางร้านเนี่ยนะเหมาจ่ายเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะกินนะบุฟเฟ่นะได้ฟรีเต็มๆหนึ่งเดือนนะแปลว่าคุณไปวันที่หนึ่งวันที่สิบห้าวันที่สามสิบนะกินได้ตลอดหนึ่งเดือนจ่ายเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคุณมีสิทธิ์แบบนั้นตลอดเวลานะฮะช่วงนี้เนี่ยนะในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยเป็นช่วงที่แบบว่าตามใจปากนะครับนะอยากกินอะไรจะได้กินนะเหมือนเสกสรรน่ะนะเข้ามานะครับนะอารมณ์แบบว่านะ อยู่ในมือถือปุ๊บกดปุ๊บนะมีอะไรมาส่งมาปุ๊บปุ๊บนะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยนะฮะคุณมีสิทธิ์ที่จะน้ำหนักขึ้นได้นะการันตีนะเพราะฉะนั้นเมื่อดวงมันเป็นแบบนี้ก็ต้องดูแลนะเรื่องของการกินการอยู่นิดนึงถ้าคุณอยากที่จะลดนะเรื่องของนะไขมันในเส้นเลือดนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปก็ต้องดูแลสุขภาพนิดนึงนะฮะตามนี้นะครับคราวนี้ครับในภาพรวมเนี่ยนะฮะดาวประจำตัวของคุณนั้นคือดาวพุธครับเจรจาอ่อนหวานให้ทายดาวพุธซึ่งไอ้ดาวตัวแทนเรื่องเกี่ยวกับการติดต่อการสื่อสารการเจรจาของท่านนั้นโคจรครับอยู่ในภพการเงิน แปลว่าอะไรแปลว่าตั้งใจทำมาหากินเรื่องงานก็ก่อเกิดรายได้โดยเฉพาะนะฮะใครที่เป็นเซลล์นะขายนะสักกระเบือยันเรือรบไม่ว่าคุณจะทำอาชีพเซลล์อะไรก็ตามทีช่วงนี้จะดีเป็นพิเศษนะจะปิดยอดนะ เป็นพิเศษนะได้ลูกค้าคึกคักนะลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำนะเพราะความไว้ใจในตัวคุณนะซึ่งตัวจุดนี้แหละครับมันก็จะก่อเกิดเรื่องของอะไรเรื่องของรายได้นะมีช่องทางที่จะมีเงินทองเข้ามาคึกคือคึกคักมากกว่าเดิมอย่างแน่นอนบางคนขายออฟไลน์ไม่พอตั้งใจขายออนไลน์ช่วงนี้ก็ทำการตลาดไปก็จะคึกคักในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนครับอาจารย์ขอการันตีเลยนะฮะถือว่าดวงแจ่มจรัสนะครับส่วนเรื่องของ นะ ความรักครับจังหวะตอนนี้ครับถ้าคุณนั้นเป็นคนโสดอยู่นะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนะฮะนะ ใจ นะชอบใครเปิดเผยความในใจนะชวนเขาไปกินอะไรนะหมูกระทะไหมชาบูไหมนะ นะมีโอกาสนะที่จะสานสัมพันธ์นะหน้า